แต่เพราะว่ามันไกลตาผู้บรรยายครับ
ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศงานแข่งเรือวันที่ 2 ครับท่านผู้ชม
ต้องถ่ายวิดีโอหรือเปล่าครับ เต็มทีมครับท่านครับ
ก่อนที่จะไปชมบรรยากาศการแข่งเรือบนท้องน้ำลำน้ำโขงนะครับเรามาชมบรรยากาศบน
เต็มทีมจากผู้บรรยาย จากนครสวรรค์และจังหวัดพิจิตรครับนายครับ เดินทางมาช่วยกันเป็นประจำกันทุกปี
ข้างบนก่อนนะครับว่าวันนี้มีคน
นะครับ จะให้ความสนุกความสนานความสำราญครับอรรถรสและความมันความสะใจ
มาชมการแข่งเรือมากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้คนเยอะครับท่านผู้ชมคนหนาแน่นยิ่งกว่าเมื่อวานนี้
จะบังเกิดขึ้น 2วันต่อจากนี้ไปครับท่านครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
วันนี้เป็นการแข่งเรือวันที่2และก็ถือว่าเป็นการเปิดงานด้วยนะครับวันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเปิดงานทั้งประเทศไทยทั้งประเทศลาวนะครับท่านผู้ชมมาเปิดงานณเวทีกลาง ของการจัดงานนะครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันเปิดงานการแข่งขันเรือไทยลาวเวียดนามนะครับท่านผู้ชมครับมีผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมงานนะครับท่านผู้ชม
เมื่อท่านเดินมาเยี่ยมมาเยียนพวกเราก็มีอย่างเดียวครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับท่านครับ
อันนี้จะเป็นบรรยากาศบน ข้างบนนะครับ ริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬ
บอกภาษาพวกเราว่านายว่าหลาก็ดีใจสุดขีดแล้ว
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศการแข่งขันเรือพร้อมกันทั้ง 3 ลำ 3 ประเทศนะครับจะแข่งขันพร้อมๆกัน
ไม่มีอะไรครับนอกจากเสียงปรบมือกับความยินดีกับพวกเราทีมผู้บรรยาย และทีมเรือทั่วประเทศครับเป็นกำลังใจให้กับทีมบรรยายจากจังหวัดพิจิตรด้วยนะครับถวายบึงกาฬอยู่ในร่องน้ำกลางร่องน้ำกลางร่องน้ำที่สองหรือว่าร่องน้ำกลางมองตามสายตามองตามสายตาเรายังได้เปรียบเรายังได้เปรียบเวียดนามก็ไม่ธรรมดาเวียดนามก็ไม่ธรรมดาดูที่นี่เที่ยวนี้ไทยลาวเวียดนามวัดที่พละกำลังใครดีใครอยู่ใครหมดก็แพ้ไป
มันจะ สนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยว มาไปกับผมเลยครับท่านผู้ชม
เอาละครับในขณะนี้ผ่านมาน่าจะเหลือที่ประมาณ500 เมตรสุดท้ายไทยเชื้อสายลาวอยู่ฝั่งทางนี้ครับฝั่งท่านผู้ชมพี่น้องชาวเรืออยู่ฝั่งไทยแลนด์ส่วนร่องน้ำกลางคือไทยแลนด์ไทยแลนด์เอาลุยโดนบีบลุยโดนบีบแล้วเพราะว่าในน้ำไทยเชื้อสายเวียดนามใส่เสื้อสีแดงอยู่ฝั่งสปป.ลาวนำมาเล็กน้อยแต่ไม่มากมายนะว่าแล้วในขณะนี้ไทยแลนด์ไทยแลนด์โดนบีบไทยแลนด์โดนบีบไทยแลนด์เลยอะสุดท้ายได้มีตามทันหรือไม่ทัน
ไม่ทันระยะประมาณ300 กว่าเมตรครับ300 กว่าเมตรถึงจะเข้าจุดเส้นชัยเอาด้วยไม่แน่ไม่นอนซะแล้วไม่แน่ไม่นอนซะแล้วถ้าตามสายตาแล้วในขณะนี้น่าจะเป็นทีมเรือของเวียดนามที่นำอยู่เล็กน้อยดูที่ว่าทีมไทยอยู่ตรงกลางจะไล่จี้จะไล่จี้จะไล่บี้กันยี่ทันหรือไม่ทันกล่าวเราก่อนเลยเรากอดคอเลยกอดคอไล่บี้ไล่บี้สูสีสูสีสูสีสามลำยังไม่มีใครหนีขาดมาเลย
แล้วประมาณ150 เมตรสุดท้ายบอกว่าเอาแล้วว่าเฮโรจะมาเมื่อเวียดนามบอกว่าไม่รอแล้วไม่รอแล้วไทยก็ไม่ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้หลาบอกว่ารอก่อนรอก่อนต่างคนต่างซัดกันมาโดนเดียวโดนเดียวยิงหัวเมียตีกันร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่สามคือเวียดนามเวียดนามจะนำอยู่เวียดนามจะนำอยู่เวียดนามจะนำอยู่ไทยบอกว่าเจอจะวิ่งไว้เจอจะวิ่งไล่บอลไล่ที่ไล่กันที่ไล่กันที่เวียดนามจะนำอยู่เวียดนามจะนำอยู่บอกว่าเอาเลยเอาเลยไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์ไม่ยังไงจับไทยแลนด์จับแสงไม่ได้เวียดนามเวียดนามจะนำอยู่เวียดนามจะนำอยู่เวียดนามจะนำอยู่ร่องน้ำที่สามเอาเลยไทยไม่ยังไงไทยไม่ยังไงเราไม่
ลาว ก่อนแล้วระยะสุดท้ายลาวก่อนขึ้นมาดูซิว่าลาวจะแซงไทยได้ไหม เรือลาว เรือจาก สปป. สปป. ไล่บี้ขึ้นมา ดูซิว่าไทยจะแซง มองตามสายตาขณะนี้ ลาวก่อนแล้ว ก่อนแล้วแซงได้ไม่ได้ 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 แซงได้ไม่ได้ ไทยยังนำอยู่ ไทยยังนำอยู่ สองลำสุดท้าย ลูกแรก ลูกกลาง ลูกแรก ลูกกลาง ลูกแรก ลูกกลาง ลาวบี้ ลาวบี้ขึ้นมา ลาวบี้ขึ้นมา บี้ขึ้นมา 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 ทันไม่ทันระยะสุดท้าย ก่อนแล้วแซงได้ไม่ได้ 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 ลาว ลาวจะแซง
ว่าแล้ว โอ้โห เข้าเส้นชัย ขอเสียงปรบมือหน่อยครับพี่น้อง
ครับพี่น้องชาวเรือและพี่น้องอันเป็นแขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้อง สปป. ลาวและไทยแลนด์ และก็พี่น้องชาวไทยเวียดนามครับ จากกวางบิง กวางบิงครับ ที่อยู่ฝั่ง สปป. ลาวฝั่งโน้นครับ พายกันมาสมศักดิ์ศรีครับ ผลการตัดสินอย่างไม่เป็นทางการอยู่ที่ผมนะครับ เดี๋ยวรอกรรมการผู้ทรงเกียรติส่งข่าว ส่ง เขาเรียกว่าส่งผลมาก่อนนะครับ ถ้ามองตามสายตานั้นจากกวางบิงนะ กวางบิงครับ เวียดนามนั้นจะน่าจะนำมา